สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นสอนเกี่ยวกับเรื่องวงจรชาร์จ battery จากไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ โดยไม่ผ่านหม้อแปลงนะครับ หลักการทำงานของวงจรก็คือ เมื่อเวลาไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้ามานะครับ ในวงจรนะครับ มันจะถูกลดกระแสโดย capacitor เบอร์ สี่เจ็ดสี่ เจ นะครับ จากนั้นมันจะถูกทำให้เป็นไฟกระแสตรงด้วย diode เบอร์ หนึ่ง เอ็น สี่ หนึ่งสี่แปด นะครับ เราก็จะได้ไฟสำหรับเอาไปชาร์จ battery นะครับ วงจรนี้สามารถชาร์จ battery หก โวลต์ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ ยี่สิบสี่ โวลต์ได้นะครับ แต่มันอาจจะเต็มช้าหน่อยนะครับ เพราะกระแสมันตกลงไปที่ capacitor นะครับ เบอร์ตัวนี้ สี่เจ็ดสี่ เจ นะครับนะ เรามาดูวงจรคร่าวๆกันนะครับ วงจรก็จะประมาณนี้นะครับนะ ภาพอ่านไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้ามานะครับ เมื่อไฟเข้ามาแล้วนะครับ จะถูกลดกระแส ด้วย capacitor สี่เจ็ดสี่ เจ นะครับ เมื่อถูกลดกระแสลงแล้วนะครับ มันก็จะ ผ่าน diode นะครับ diode สี่ตัวนี้ ทำหน้าที่เหมือน diode bridge นะครับ ทำหน้าที่เป็น ตัว กำหนด กระแสไฟนะขั้วบวกขั้วลบนะ ให้ออกตามที่เราต้องการนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับ เราผมจะสาธิตการวาดวงจรคร่าวๆให้ดูนะครับ มาที่โปรแกรม Proteus Proteus นะครับ จากนั้นเราก็เพิ่ม คาปาเข้าไปนะครับ ในที่นี้ไม่มีแพ็กเกจ capacitor สี่เจ็ดสี่ เจ นะครับ ให้เราใช้ตัวอื่นแทนนะครับ ที่มีขนาดใกล้เคียงกันนะ สี่เจ็ดสี่ เจ อ่า ตัวนี้จะเป็นแบบ เอส เอ็ม ดี นะครับ เราจะไม่ใช้ เอส เอ็ม ดี นะ เราจะใช้เป็นตัวอื่นนะ เราจะใช้เป็นแบบ พวกเซรามิก พวกไมล่านะครับ ให้เราหาตัวใกล้เคียงกันนะครับ ที่มีขนาดใกล้เคียงกันนะ เซรามิกแล้ว ลองดู พวกไฮเทมก็ได้นะ โพลีอ่า ผมจะใช้ตัวนี้ละกัน เพราะว่ามันมีแพ็กเกจอยู่นะครับ ใช้เป็นโพลีเอสเตอร์นะครับนะ เบอร์ บี เอ็กซ์ เจ็ดหนึ่ง เอ็น นะฮะ อ่ะผมก็กดเข้ามานะ จากนั้น ก็ทำการ add diode ขึ้นมานะครับ เราสามารถใช้ diode ที่ทนกระแสเบอร์อื่นก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากได้กระแสสูงๆเราก็เปลี่ยน diode นะ ในที่นี้หนึ่งผมจะใช้หนึ่ง เอ็น สี่หนึ่งสี่แปด นะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ เราก็จะมาวาดวงจรกันนะครับ แล้วก็ เอา terminal block แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการตัวเชื่อมสายไฟนะครับ ไปที่ connector นะครับ header block นะครับ ไปที่ เอส แอล หนึ่งร้อยขีดศูนย์สอง นะครับ เปิดกดโอเคนะครับ แล้วก็วาง terminal block ลงไปนะครับ ประมาณนี้นะ ตัวนี้เอาสำหรับมาไว้ ทำเป็นสายไฟหรือปลั๊กไฟอะไรก็แล้วแต่นะครับ โยงออกมานะครับ แล้วเอาไปเสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับ ต่อไปก็จะเป็น คาปานะครับ เป็นตัวลดกระแสนะครับ เป็นตัวกรองกระแสลดกระแสนะครับ แล้วก็วางคาปาตัวนี้ลงไปนะครับ เราก็ใส่คอมเมนต์นิดนึงนะครับ ใส่เบอร์ให้มันนะครับ C สี่ เจ็ด สี่ เจ นะครับ เราก็ใส่ C C เจ็ด สี่ เจ นะครับ เราใส่เบอร์ให้มันไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็สร้าง diode bridge ขึ้นมานะครับนะ หัวขึ้นหัวขึ้นหัวขึ้นนะครับมา ต่อกัน diode อ่าประมาณนี้ สักครู่นะครับ diode หัวขึ้นนะครับหมุนหัวขึ้นอ่าอันนี้หัวลงนี่ หมุนหัวขึ้นนะครับ วาง diode ประมาณนี้ครับ หมุนหัวขึ้นนะครับ diode อันนี้ก็ diode นะครับ หมุนหัวขึ้น หมุนหัวขึ้นนะครับอ่า จากนั้นก็เอามาต่อ ต่อนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะวาดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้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 นะครับ ตัวนี้ต่อนี้นะครับ ตัวนี้ก็ต่อนี้ครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอา terminal box อีกตัวหนึ่งมาวางนะครับ เป็นไฟออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ไฟเข้าไฟออกนะครับ อ่า เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นะ แล้วตัวนี้คาปานะครับ คาปาต่อกับด้านล่างนะครับ คาปา คาปา คาปาต่อนี้นะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ต่อขาตัวนี้ของคาปานะครับ ต่อต่อขานี้นะครับ แล้วก็ลากมานะครับ ต่อตรงนี้นี่ เราก็จะได้วงจรชาร์จไฟนะครับ ที่เอาไว้ใช้ชาร์จนะครับ มันพิมพ์ภาษาไทยได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องลองดูนะ โอ้ย ภาษาไทยไม่ขึ้นนะครับ ฟอนต์อังสนานะ ผมจะเลือกเป็นอังสนานะ มีหรือเปล่า อังสนานิวนะครับ อ่า ลองดูภาษาไทยขึ้นไหมเนี่ย วงจร ไม่ได้อะ อ่ะ ไม่เอาแล้วกัน ทีนี้เราก็ใส่เป็นขั้วบวกขั้วลบไปนะครับ ตัวนี้ ด้านหัวขีดๆนี้นะครับ ไฟจะออกมาเป็นขั้วบวก ส่วนด้านใต้หัวลูกศรจะเป็นขั้วลบนะฮะ เราก็ใส่คอมเมนต์ลงไปนิดนึงนะครับ ใส่เครื่องหมายบวกลงไปนะฮะ บวก ตัวนี้ใส่เครื่องหมายลบลงไป ลบนะครับ การลืมนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟกระแสสลับนะ ไฟบ้านนะครับ เราก็ใส่ไป input สองสองศูนย์โวลต์นะครับ อ่า input สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ จากนั้นตัวนี้เราจะแก้เป็น เบอร์ตัวนี้เราแก้แล้วนะเราไม่จำเป็นนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาไปชาร์จ battery ได้แล้วนะครับสำหรับชาร์จ battery สองโวลต์ขึ้นไปนะสองโวลต์ถึง ยี่สิบสี่โวลต์นะครับนะโดยใช้ไฟบ้านนะครับ นะ โดยผ่านการ วงจรตัวนี้นะผ่าน C ตัวนี้นะครับ ใช้ในการลดกระแสนะครับ แล้วก็กรองกระแสนะครับ แล้วก็ใช้ diode สี่ตัวนี้เป็น diode bridge นะครับเพื่อให้ไฟ ออกเป็นกระแสตรงนะครับนะประมาณนี้นะครับวงจร ผมจะเซฟเป็น test ดี เอส เอ็น แล้วกันนะครับ ต่อไปเราจะมาสร้างวงจรกันนะครับ แล้วก็เลือกที่นี่ ทู ดี Graphic Board Mode นะครับ เลือก Board แปด นะครับ ลบตัวเก่าทิ้งก่อนนะครับ delete ออกไปนะครับ เลือกตัวเก่านะครับกด delete ออกไปนะครับ ลาก delete นะครับ delete ออกไปนะครับ delete จุดออกไปนะครับ ต่อไปก็ วางอุปกรณ์ลงไปนะครับ เอาเป็น เจ หนึ่ง เราต้องกลับมาดูนะครับ เจ หนึ่ง เป็น ฝั่งไฟเข้านะครับ เจ หนึ่ง แล้วก็วาง เจ หนึ่ง ลงไปนะ เจ หนึ่ง นะคลิกวางนะครับ ตรงนี้ไฟเข้าแล้วกัน เออลืมไอ้นั่นครับลืม ทู ดี Graphic Mode นะครับลืมวางนะครับ คลิกบอร์ดเอ็ดนะครับ ลากวางนะครับปล่อยเมาส์นะครับ คลิก Component นะครับ เจ หนึ่ง วางลงไปนะครับ ไฟเข้านะครับหมุนนิดนึงนะครับ หมุนอุปกรณ์นิดนึงนะครับอ่าเราก็จะได้ประมาณนี้ หมุนอ่ะหมุนอย่างนี้แล้วกันนะครับ ต่อไปจะเป็น เจ สอง ฝั่งเอาไปชาร์จนะ เอาไว้ฝั่งนี้แล้วกันนะครับ ชาร์จไว้ชาร์จไฟนะครับ ฝั่งขาออกนะ อันนี้ชาร์จอันนี้ไฟเข้าสองร้อยยี่สิบอันนี้ไฟออก นะครับ ต่อไปก็วางคาปาลงไปนะครับ คาปาวางนี้นะครับ diode bridge นะครับ เรามาดูที่เราวาดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ด้านนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อ่า เราก็จะได้วงจรชาร์จไฟที่พร้อมจะเอามาใช้งานแล้วนะครับ อ่า ลองเลื่อนขยับดูนะครับ เพื่อลดพื้นที่ขนาดของลายวงจรนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ใส่คอมเมนต์นิดหนึ่งนะครับ อ่ะ ต่อไปก็วาดลายวงจรเลยนะครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับ คลิก Begin Routing นะครับ อ่า โปรแกรมก็จะวาดวงจรให้เรานะฮะ เราก็สามารถแก้ไขขนาดของแผ่นนะครับ ตัวนี้นะ นะครับ เราก็จะได้ลายวงจรที่ผมจะใช้งานแล้วนะครับ อ่า ฝั่งตัวนี้ เจ หนึ่ง นะครับ เจ สอง นะครับ เราจะตั้งค่าให้มันนะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ อ่า เป็น input สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ input เอ ซี นะครับ สองสองศูนย์ V นะครับ กดไปนะครับ เพื่อให้เขารู้ว่าอันนี้เป็นฝั่งไฟเข้านะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เจ สอง นะครับ ฝั่งไฟออกนะครับ พินหนึ่ง พินสองฮะ เราก็มาดูว่า พินหนึ่งเท่ากับขั้วบวกนะครับ พินสองเท่ากับขั้วลบนะครับนะ เราก็ใส่ขั้วบวกขั้วลบลงไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่เครื่องหมายบวกนะครับ พินหนึ่งขั้วบวกนะครับ พินสองขั้วลบนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วเราก็ลองลาก ย้ายตำแหน่งตัวเลขนะครับ เออ อันนี้เราต้องผิดนะครับ เราต้องเลือกที่สีน้ำเงินนะ top sink นะครับ แล้วค่อยใส่บวกลบนะครับ ไม่งั้นไม่ขึ้นนะครับ อ่ะ ใช่ไหม บวกนะครับ ลบนะฮะ อ่า ใช่หรือไม่นะ เอาเมาส์มาชี้ พินหนึ่ง พินสองนะครับ หนึ่งบวกสองลบนะ หนึ่งบวกสองลบนะ เราสลับกันนะครับ เอาขั้วบวกลงมานะ ข้างล่างจะเป็น pin หนึ่งนะครับ ขั้วลบจะเป็น pin สองนะครับ อ่า วิธีการดูก็คือเอาเมาส์มาชี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างล่างมันจะบอกว่า pin หนึ่งตรงนี้นะครับเนี่ย pin หนึ่งตรงนี้นะครับ จะบอกว่า pin หนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้จะบอกว่า pin สองนะครับ อ่า อ่า ประมาณนี้นะครับ กด save มาเอากดอะไรเนี่ยเมื่อกี้ กด save นะครับ ต่อไปก็มาดูที่ output นะครับ อ่า เราก็จะได้ตรงนี้มานะครับ อ่า ลายวงจรนะครับ ตรงนี้ไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นไฟสำหรับเอาไปชาร์จ ชาร์จ อ่า battery นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ เอ สอง นะครับ เหมือนตัวเลขจะไม่ขึ้นนะ เอ่อ ทำไมไม่ขึ้นนะ อ่า ผมรู้แล้วนะครับ เราต้องมาเลือกตรงนี้นะ Top Sync นะ คลิกที่ตัวอักษรนะครับ คลิกเลือก Top Sync นะครับ ขั้วลบนะ ขั้วลบนะครับ ข้างล่างเป็นขั้วบวกนะครับ ใส่ขั้วบวกลงไปนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนดู เลื่อนลงมา ลบบวกนะครับ ประมาณนี้นะครับ กด save นะ อ้าว กดอะไร มาที่ output นะครับ ทรี ดี Visualization นะครับ อ่า เราก็จะได้ตัวนี้นะ เรามาดูขั้วบวกขั้วลบนะ ตัวนี้ก็จะขึ้นมาแล้วครับ อักษรบวกตัวเลขนะครับ บวกลบนะครับ นะ เราก็จะเอาวงจรนี้ไปชาร์จไฟได้เลยนะครับ ส่วนคาปาตัวนี้นะครับ เราต้องไปหาเบอร์ที่ผมได้กล่าวไว้ตอนแรกนะครับ ตัวนี้มันเหมือนจะเล็กนะครับนะ เราจะเอาเบอร์ตัวอื่นนะครับ นี่ สี่เจ็ดสี่ เจ นะครับ ให้เราไปหาตัวนี้มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นวงจรชาร์จไฟนะครับ โดยใช้ไฟบ้านนะครับ เอามาชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ครับสำหรับการวาดวงจรชาร์จไฟนะครับ โดยใช้ไฟ โดยไม่ผ่านหม้อแปลงนะครับ ผมก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ